นี่จะมาเล่น Heading Blocks มีมันสามารถเอาออกได้ด้วย นี่อันนี้ วันนี้จะมาเล่น เราจะมาเล่น5เลเวล นี่หนึ่งใบมีสองด้าน จะมาเล่นให้ครบ นี่เลเวล2จะเรียกว่าดาวก็ได้นะ นี่เลเวล3ต่อนี่มีสองด้านเหมือนกัน นี่เลเวล4นี่เลเวล5ครับ เอ้ย นี่คืออุปกรณ์ของเล่นที่ไว้ต่อให้เป็นตามที่มันให้ต่อนี่ไงนี่มีสี่อัน สี่อันเอ้ยไม่ต้อง นี่สี่อันเหมือนกัน มีสี่อันหมดเลยนี่ สี่อันสี่รูปแบบ นี่ วันนี้จะมาเล่นตั้งแต่เลเวล1นะครับ มาเล่นเลยกันนะครับ
ครับอันแรก
เสร็จแล้วนะครับ อันแรก ในด่าน2รู้สึกว่าเลเวล2นี้ เอเลเวล1นี้มันง่ายมาก ไปเลเวล2ต่อครับ นี่เลเวล2แล้วนะครับ ได้แล้วครับ เลเวล2รู้สึกว่ามันง่ายอยู่นะ แต่ต้องใช้ความคิดอย่ารีบเกิน ต่อไปมาทำเลเวล3นะครับ นี่ เดี๋ยวจะมาทำนะครับ นี่บันไดแบบนี้แบบนี้เหรอ เอ้ยช่วยผมด้วย มันแกล้งผมแล้วผมรีบเกินนะครับ นี่ไง เอ้ย นี่เลเวล3ผ่านไปแล้วนะครับ ผมความรู้สึกว่าเลเวล3มันผิดพลาดไปหน่อย แต่ก็ยังได้อยู่เดี๋ยวเลเวล4เลเวล5ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ไปทำกันเถอะเลเวล4นี่ครับนี่เลเวล4นะครับ เราจะมาทำก่อนต่อนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับได้แล้วเลเวล4เลเวล4นี้รู้สึกว่ามันซับซ้อนไปหน่อย มันต้องสลับกันเยอะไปหน่อย แล้วเลเวล5มันมีหลายขั้นตอนที่ต้องทำมันอาจจะง่ายก็ได้นะอย่าคิดว่ามันทำยาก ตอนทำเสร็จก็อย่าเพิ่งดีใจจะอาจจะไม่ทำไม่ได้ ว่ามันยากที่สุดแล้วแหละดาว5เรามาทำต่อนะครับ นะครับนี่จะมาทำนะครับได้เวลาทำแล้วนะครับ นี่ครับ ได้แล้ว รู้สึกมันง่ายไปมากเลยนะ แต่ก็แค่เลเวลเสียตะกี้ รีบเกินไม่ได้ตั้งสติดีๆ ก็เลยไม่ได้นะครับ ตอนนี้เบื่อมากมันเล่นแต่ละด่านแต่ละเลเวลนี่มันยากมากเลย มันเหนื่อยมาก ตอนนี้เมื่อยหลังหมดแล้วมันก็คนแก่
ไหมที่ผม
เป็นยังไงการบ้านสนุกไหม ทุกคนจะซื้อสิ่งนี้ไหมถ้าไม่เจอไม่เป็นไร สั่งซื้อในออนไลน์ก็ได้ ชื่อว่า Hiding Blocks ไปซื้อด้วยนะครับ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ฝึกสมองสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย